น้องณิชาไปไหน ณิชาไปไหน
ฟ้อนฟ้อนเฮ้ย <laughs> ฟ้อนดีนะนั่นอุ้ยก็จะ
ได้ยินเสียงเพลง
ได้ยินเสียงมือแกง
<laughs> สวยจังเลย ไหนสวยจังเลยอยู่ไหนลูก ไหนไดโนเสาร์อยู่ไหน ไหน
ยังไง
นี่ไงไหนช้างอยู่ไหนช้างอ่ะ
เออเออนอนอยู่
ช้างไหนเหมียวอยู่ไหนเหมียวโอ้ยไหนเหมียวอยู่ไหนเหมียวอ่ะ เหมียว
อืม
เหมียวไหนกระต่ายอยู่ไหนลูก กระต่ายอยู่ไหนกระต่าย ไหนกระ
ไง
อ๋ออยู่นี่ไงกระต่าย เหรอกระต่ายใครลูกโอ้กระต่ายกระต่ายใคร
คุณหนูครับ
หนึ่ง
ฮะ
ผมรักคุณ